สิบ อันดับหนังสือแปลขายดีจากสำนักพิมพ์บิงโกในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับที่ หก กันเลยนะคะ อันดับที่ หก จิตวิทยาขั้นสุดของหัวหน้าที่ได้ใจคน เขียนโดยฮิโรชิโอกุระ คุณฮิโรชิหยิบเอาคำสอนของอัลเฟรดแอดเลอร์ นักจิตวิทยาที่ถูกยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการพัฒนาตัวเองมาเล่าให้สนุกและน่าติดตาม โดยสอดแทรกข้อคิดดีๆเอาไว้ตลอดทั้งเล่มเลยค่ะ ทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจหลักจิตวิทยาที่แสนยากได้ง่ายกว่าเดิม เพื่อยกระดับแนวคิดในการทำงานและการใช้ชีวิตของตัวเอง อันดับที่ ห้า วิถีผู้ชนะฉบับคนเก่งแบบเป็ด เขียนโดยแพทฟลีน หนังสือเล่มนี้จะถ่ายทอดแนวคิดสำหรับคนที่มีทักษะหลากหลาย แต่ไม่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ว่าจะเปลี่ยนความสามารถรอบด้านให้เป็นข้อได้เปรียบได้อย่างไร พร้อมกลยุทธ์สร้างความสำเร็จในยุคที่ต้องการความยืดหยุ่น อันดับที่ สี่ คิดเป็นภาพ เปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายในหนึ่งนาที เขียนโดยซากุระดะจุน หนังสือเล่มนี้มีเทคนิค Visual Thinking ที่ช่วยเปลี่ยนเรื่องซับซ้อนให้เข้าใจง่ายด้วยการคิดและสื่อสารผ่านภาพ ซากุระดะจุนได้รวบรวม เจ็ด แผนภาพที่สามารถ